เนี่าบทอัลอิคลาสบทอัลอิคลาสเป็นบทมักกิยะที่กล่าวถึงคุณลักษณะของอัลลอฮ์ผู้ทรงสูงสง่งผู้ทรงเอกรวมไว้ด้วยคุณลักษณะอันสมบูรณ์ทรงบริสุทธิ์จากลักษณะต่างๆที่บกพร่องไม่สมบูรณ์บทนี้ได้ตอบโต้พวกชาวคริสต์ที่กล่าวว่ามีพระเจ้าสามองค์ และทรงตอบโต้พวกบูชาจเวิตที่กำหนดให้พระองค์มีลูกมีหลานด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอุจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดว่าพระองค์อลัลลอฮ์ทรงเอกะอัลลอฮ์นั้นทรงเป็นที่พึ่ง พรองไม่ประสสูิและไม่ทรงถูกประสสูิและไม่มีผูดด้ใดเสมอเหมือนพระองค์